สวัสดีครับ วันนี้ครูแชมป์ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดการจับสลากของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ โรงเรียนจ่าการบุญ แล้วก็มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ รบกวนผู้ปกครอง รับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นผลกระทบต่อส่วนรวมมากๆเลยอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดู จากภาพนี้นะครับก็จะเป็นแผนผังนะครับ ด้านนี้จะเป็นบริเวณถนนหน้าโรงเรียนนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นทิศใต้นะครับ ถ้ามองพูดง่ายๆคือถ้าเข้าถ้าเข้ามาจากทางนี้นะครับ เราจะมองเข้าไปในโรงเรียนตรงนี้ นะครับ ข้อแรกนะครับ ผู้ปกครองตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่สมัครนะครับ ได้ที่บอร์ดประชาสัมพันธ์สองจุดนะครับ จะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ซึ่งต้องเว้นระยะห่างนะครับสำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ต้องเตรียมสำเนาใบสมัคร ที่ถ่ายเอกสารไว้ ใครที่ถ่ายรูปไว้ปริ้นออกมานะครับ ต้องเป็นกระดาษนะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน รวมถึงบัตรประชาชนตัวจริงของผู้ปกครองที่มาจับสลากนะครับ ถ้าไม่มีสำเนามาต้องกรอกแบบฟอร์มใหม่ ซึ่งมันจะเสียเวลามากๆนะครับ ต้องต้องเตรียมพร้อม วันนี้ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้ว จดเลยนะครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เตรียมใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับ ถ้าลำดับของผู้สมัคร เป็นเลขคี่ เราจะเข้าประตูที่หนึ่ง ถ้าลำดับของผู้สมัครเป็นเลขคู่ เราจะเข้าประตูที่สอง พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จะมีจุดคัดกรองอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีจุดคัดกรองอยู่ ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับการลงทะเบียนว่ามาเข้าใช้สถานที่เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ใครที่ ลงทะเบียนด้วยแอปหมอชนะนะครับ ลงทะเบียนด้วยแอปไทยชนะ ก็กรุณาโชว์การเช็คอินเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ให้คุณครูดูด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทันไม่สะดวกที่จะ ลงลงทะเบียนการเข้าสถานที่ด้วยด้วยมือถือเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนด้วยกระดาษเปล่าได้ กรุณากรอกข้อมูลด้วยความเป็นจริงนะครับ มันเป็นมาตรการในการป้องกันอ่ะ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ พอเข้ามาปุ๊บ มันจะมีโต๊ะ รายงานตัวของเลขคี่กับเลขคู่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าให้ มันจะเป็นโต๊ะที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นลำดับในการแบ่งครึ่งแบ่งเราจะแบ่งครึ่งสนามในโดมนะครับ เมื่อไปถึงโต๊ะรายงานตัวที่หนึ่งเนี่ย เจ้าหน้าที่คุณครูเนี่ยจะตรวจสอบลำดับที่สมัครดูบัตรประชาชน เขียนชื่อผู้ปกครองที่มาจับนะครับ แล้วก็เขียนความสัมพันธ์ว่าเป็นอะไรในช่องหมายเหตุนะครับ อันนี้สำคัญมาก ไม่งั้นจะมีคนมาแอบอ้างเนาะเราก็ไม่รู้เนาะอ่ะพอทีนี้ จุดจับจุดจับสลากของเลขคี่จะอยู่โซนหน้าอาคารพิษณุโลกก็คือโซนทางด้านทิศตะวันออกนะครับส่วนของเลขคู่จะอยู่ในโซนทางด้านทิศตะวันตกนะครับจะอยู่หน้าอาคารศรีธรรมไตรปิฎกนะครับ ทีนี้ เขาก็จะมี มันจะมีตัวจอทีวีแสดงผลตัวมีโต๊ะสำหรับคุณครูผู้กรอกคอมพิวเตอร์แล้วก็มีโต๊ะบันทึกผลการจับนะครับ ถ้าในกรณีที่จับได้เนี่ยคุณครูจะบันทึกว่าจับได้นะครับในกรณีที่จับไม่ได้ก็จะบันทึกว่าจับไม่ได้ทั้งในจอแล้วก็ในใบสมัครรวมถึงในรายละเอียดในมือของคุณครูด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ปกครองที่จับสลากได้นะครับสมมุติว่าจับตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะมาจุดที่โต๊ะที่สามของแต่ละอันนะครับ ถ้าเป็นเลขคี่ก็มาตรงหน้าตรงนี้จะอยู่จะอยู่ตรงบริเวณ ก่อนทางเข้าอาคารนะครับอันนี้ก็เหมือนกันก่อนทางเข้าอาคารนะครับก็จะมี กรณีที่จับได้เนี่ยจะมอบซองสีน้ำตาลซึ่งมีรายละเอียดในการมอบตัวให้ผู้ปกครองกลับไปเขียนที่บ้าน กลับไปเขียนที่บ้านนะครับเราจะไม่ออกันในโรงเรียนนะครับถ้าผู้ปกครองที่ไม่ยอมออกผู้ปกครองคนใหม่จะเข้ามาไม่ได้เพราะว่าตามมาตรการคือจะต้องจำกัดจำนวนคนของผู้ปกครองเข้ามา ถ้าไม่งั้นงานของเราจะเดินไม่ได้นะครับกิจกรรมของเราจะดำเนินต่อไม่ได้ และต้องนำเมื่อนำกลับไปเขียนที่บ้านแล้วเนี่ยต้องนำกลับมาส่งในวันที่สิบหกพฤษภา นะครับสำคัญนะครับสิบหกพฤษภา ก่อน ก่อน เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นะครับถ้าไม่ส่งเอกสาร มอบตัวภายในเวลาที่กำหนดถือว่าสละสิทธิ์นะครับอันนี้สำคัญมากเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ ผู้ที่เข้าจับฉลากนะครับต้องเข้ามา ต้องสวมหน้ากากนะครับสวมหน้ากากไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าต้องสวมนะครับไม่ดึงมาตรงไว้ใต้คางเด็ดขาดนะครับ แล้วก็การคัดกรองนะครับจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้งนะครับต้องเว้นระยะห่างด้วยแล้วก็มีจุด ล้างมือด้วยสบู่จุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์จุดจุดล้างมือด้วยเจลหรือน้ำยาอื่นๆที่สามารถฆ่าเชื้อได้นะครับทางนี้โรงเรียนจะเตรียมไว้ให้แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับผู้ปกครองมาเพียงท่านเดียวไม่ต้องนำนักเรียนมา สำคัญครับผู้ปกครองมาคนเดียวไม่ต้องนำนักเรียนมา กรรมการอนุญาตให้ผู้ปกครองเนี่ย เข้ามาครั้งละยี่สิบคนเท่านั้นนะครับจุดละสิบคนนั่นหมายความว่า ถ้าผู้ปกครองมาออกันตรงนี้ผู้ปกครองมาออกันตรงนี้ถึงจะออกันนะครับก็จะเข้าไปตรงนี้ได้สิบคนเข้าไปตรงนี้ได้สิบคนถ้าผู้ปกครองสิบคนนี้ไม่ยอมออกผู้ปกครองข้างนอกก็จะเข้าไปไม่ได้ นะครับ ไม่มีการจัดจำหน่ายอาหารน้ำดื่มในวันที่จับสลากนะครับ แล้วก็ มีอากาศถ่ายเท ต้องเว้นระยะห่างนะครับเนี่ยบริเวณโดมเนี่ย เจ้าหน้า ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องเว้นระยะห่างกันนะครับรวมถึงคุณครูด้วยเว้นระยะห่างกันประมาณหนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะครับ งดการประชุมชี้แจงการทดสอบเด็ดขาดนะครับสำคัญนะครับ ในกรณีวันที่จับสลากเนี่ย ต้องยึดถือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสระหว่างกัน ผู้ปกครอง อาจจะเตรียมถุงมือยางหรือถุงมือพลาสติกมาด้วยด้วยตนเองนะครับมันจะไวและมันก็จะปลอดภัยด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เตรียมมาเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการจัดเตรียมแอลกอฮอล์หรือเจลทำความสะอาดมือให้ทั้งก่อนและหลังสัมผัสนะครับ ก็เวลาดีใจก็อย่าไปขยี้ตาเสียใจก็อย่าไปขยี้ตานะครับก็ <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับนะ ก็ต้องระวังนะครับโอเคทบทวนสั้นๆนะครับ ดูดูรายชื่อที่บอร์ดประชาสัมพันธ์นะครับเลขคี่เข้าเข้าทางประตูที่หนึ่งเลขคู่เข้าทางประตูที่สองทางวัดนางพญานะครับวัดนางพญาจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าพอเข้ามาปุ๊บเข้ามาคัดกรองก่อนสำคัญต้องลงทะเบียนจากนั้นมาที่โต๊ะ โต๊ะหมายเลขหนึ่งนะครับรายงานตัวเอกสารสำคัญก็คืออ่าสำเนาวันวันที่เขียนใบสมัครวันนั้นแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงสำเนาบัตรประชาชนของคนที่มาจับนะครับประชาชนตัวจริงของคนที่มาจับไม่ต้องนำเด็กมานะครับจากนั้นก็มาจับสลากนะครับถ้าใครได้ก็มาจุดนัดหมายตรงนี้แต่ถ้าใดไม่ได้ก็ต้องออกจากนอกโรงเรียนนะครับเราก็ ถือว่า ต้องร่วมมือกันในทุกๆฝ่ายนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ครูแชมป์ก็ขออนุญาตแนะนำเพียงเท่านี้นะครับหาก มีปัญหาอะไรนะครับก็ต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวกันเตรียมเอกสารไปเผื่อมีพบปัญหาตรงไหนก็จะได้แก้ไขได้นะครับ ทำตามขั้นตอนอย่างชัดเจนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ